สวัสดีครับพบกับผมต้น PERFECT SCORE เป็นไงกันบ้างครับพี่เพื่อนเมื่อคืนมีความสุขกันหรือเปล่า 3 ตัวหน้าช่องครับที่ผมจัดให้พี่เพื่อนกันไปได้ติดตามกันไหมไปพูดถึงตัวติดดาวกันก่อนนะครับกานาดาก็ไม่ผิดหวังนะครับเปิดบ้านชนะไป1-0 เยี่ยมโปสุดๆครับนับแตกกันได้แล้วนะครับสำหรับวันนี้ตัวติดดาวเข้าเป็นที่เรียบร้อยส่วนอีก 2 ตัวนะครับเป็นทางด้านของเฮลเคิร์ตอันมิโลที่ผมเลือกให้ไว้ก็ชนะไป3-0 เยี่ยมโปสุดๆครับเสียดายก็แต่โคโลนนะครับผมโดนใบแดงตั้งแต่ครึ่งแรกเละเทะเลยก็ไม่เป็นไรผมถือว่าตัวติดดาวเข้าแล้วถือว่าไม่เสียหายสำหรับพี่ๆเพื่อนนะครับที่ติดตามกันอยู่แล้วหรือเพิ่งเข้ามาดูใหม่อยากเข้ามาสนุกด้วยกันนะครับแอดไปได้เลยที่ TN911 ต้น 911 มีแอดนำหน้ายินดีต้อนรับกับผมแนวทางดีๆมีให้พี่ๆเพื่อนกันแน่นอนสำหรับวันนี้นะครับโปรแกรมฟุตบอลก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับก็หยิบยกมาให้เหมือนเดิม3คู่เป็นโปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้งหมดนะครับคู่แรกเตะไวหน่อยนะครับ 6:30 คู่ระหว่าง นอตติงแฮมฟอเรสต์ ครับเจอทางด้านของลิเวอร์พูลเจ้าบ้าน นอตติงแฮมฟอเรสต์ ผลงานในลีกต้องบอกว่ายังดูย่ำแย่นะครับ11 นัดที่ผ่านมาเก็บชัยชนะได้แค่นัดเดียวเท่านั้นแล้วก็เสมอไป3เกมนะครับแพ้ไปถึง7เกมตอนนี้มีอยู่6แต้มอยู่อันดับสุดท้ายของตารางเลยผลงานเกมในบ้านครับก็ย่ำแย่ตามฟอร์มเลยครับแต่ว่าการแพ้ของพวกเขานะแพ้ไม่ค่อยขาดสักเท่าไหร่ส่วนทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลต้องบอกว่าผลงานก็ใช้ได้เหมือนกัน10นัดในลีกที่ผ่านมาหลุดแพ้ไปแค่2เกมเท่านั้นชนะมา4เกมแล้วก็เสมอไป4เกมแต่ว่าผลงานเกมเยือนครับถ้าเรามองกันในภาพรวมยังดูทรงๆอยู่ลิเวอร์พูลครับช่วงหลังมานี้สกอร์ไม่ค่อยขาดด้วยสำหรับนัดนี้ครับผมให้มองที่เจ้าบ้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ผมคิดว่าเล่นในบ้านครับสู้สุดใจแน่นอนนะครับคิดว่าแพ้แต่แพ้ไม่ขาดแน่รอสดชื่นกันได้เลยสำหรับคู่ที่2นะครับเราไปกันที่แมนซิตี้ครับเจอทางด้านของไบรตันเจ้าบ้านแมนซิตี้ครับผลงานก็ต้องบอกว่าใช้ได้เลยนะครับ10นัดในลีกที่ผ่านมาหลุดแพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นเสมอไป2นะครับเก็บชัยชนะได้ถึง7เกมตอนนี้ก็อยู่อันดับ2ของตารางนะครับผลงานเกมในบ้านเอาเรื่องสุดๆเล่นกันได้ดีผู้เล่นในวันนี้นะครับก็จะเป็นทางด้านฮาแลนด์เดอะบอยฟิลโฟเดนพร้อมลงสนามนะครับส่วนทีมเยือนอย่างไบรตันนะครับผลงานก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ10นัดที่ผ่านมาแพ้ไป3นะครับเสมอไป3เก็บชัยชนะมา4เกมตอนนี้ครับมีอยู่15แต้มอยู่อันดับ8ของตารางแต่ผลงานเกมเยือนครับถ้าเรามองกันในภาพรวมถือว่าใช้ได้อยู่แต่ช่วงหลังมานี้ครับว่าไปไบรตันเองก็รู้สึกจะแผ่วๆลงไปนะครับสำหรับคู่นี้ให้มองที่แมนซิตี้เจ้าบ้านได้เลยผมบอกเลยว่ามาหนักขนาดนี้มีดีในบ้านแน่นอนนะครับอ้ากระเป๋าครับรอรับทรัพย์กันได้เลยสำหรับคู่สุดท้ายนะครับเราไปกันที่เชลซีเจอทางด้านของแมนยูเจ้าบ้านเชลซีครับผลงานในลีกก็ต้องบอกว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับ10นัดในลีกที่ผ่านมาหลุดแพ้ไปแค่2เกมนะครับเสมอไป3เก็บชัยชนะได้ถึง 6 เกมตอนนี้ครับมีอยู่ 20 แต้มอยู่อันดับ 4 ของตารางผลงานเกมในบ้านครับเอาเรื่องสุดๆเล่นได้ดีแพ้ค่อนข้างยากส่วนทีมเยือนอย่างแมนยูนะครับผลงานก็ดีเหมือนกัน 10 นัดในลีกที่ผ่านมาแพ้ไป 3 เสมอไป 1 เก็บชัยชนะมา 6 เกมตอนนี้ครับมีอยู่ 19 แต้มอยู่อันดับที่ 5 ของตารางผลงานเกมเยือนของแมนยูครับต้องบอกว่าเอาเรื่องสุดๆนะเล่นกันได้ค่อนข้างดีแต่คู่นี้ครับผมบอกเลยว่าเจอกันทีไรค่อนข้างจะสูสีให้ยืนที่เจ้าบ้านเชลซีดีกว่ามาหนักในตอนแรกผมคิดว่ามีดีในบ้านแน่นอนถึงแม้ว่าจะไหลลงแล้วก็ตามคิดว่าเฉือนเอาชนะแน่ๆรอเยี่ยมโป้กันได้เลยชอบก็จัดขัดก็สวนนะครับต้น Perfect Score วันนี้ขอติดดาวนะครับคู่เชลซีนะครับผมสำหรับพี่ๆเพื่อนอยากเข้ามาสนุกด้วยกันนะครับแอดไปได้เลยที่ TN911 ต้น 911 มีแอดนำหน้าจัดหนักจัดเต็มครับไม่ว่าจะเป็นในเวลาหรือชุดโครงการมีให้พี่ๆเพื่อนได้เลือกดูเลือกเชียร์กันแน่นอนสำหรับค่ำคืนนี้ครับผมขอให้พี่ๆเพื่อนเชียร์บอลด้วยความสนุกและเยี่ยมโป้ด้วยกันทุกคนปุ่มรักปุ่มกดติดตามอยู่ใกล้ๆฝากกดกันไปด้วยครับจะได้ไม่พลาดอะไรเด็ดๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ